สวัสดีครับพวกเรา มาถ่ายหน่อย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ราชดำเนินในนะ ก็ เอ๊ะสะพานอะไรนะหมอ จำชื่อสะพานไม่ได้ ผ่านพิภพ
ผ่านพิภพ
ผ่านพบพีราช
ก็อยู่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดใหญ่นะเตรียมรับ งานมหามงคลนะครับก็คิดว่าน่าจะมีประชาชนมาเยอะนะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
ท่านปลัดนะท่านปลัดกรุงเทพมหานครและท่านผู้อำนวยการเขตพระนคร
สวัสดีค่ะ ว่ามวลชนน่าจะเป็นแสน
ก็ วันไหนนะวันที่28 ใช่ไหม
ในวันที่ 28 ค่ะ
โอเคแล้วก็จะมาเตรียมทำความสะอาดแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยเพื่อ รองรับประชาชนนะ ก็ตอนนี้ก็มีการแต่งเรียบร้อยแล้วฮะต้นไม้ใบหญ้านะเดี๋ยววันนี้มาคงทำเรื่องความสะอาดมีแผนได้ไหมวันนี้ท่านปลัด ท่านมา
ก็
พระนคร
ท่านรอ
แผนวันนี้เป็น beginning ครับ
โอเค
ถนนราชดำเนินในครับท่านครับก็จะไว้เส้น
ก็คงมีประชาชนมานั่งอยู่นี่เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ดูต้นไม้ใบหญ้ากันนี้ก็พร้อมนะดูเกาะกลางก็สวยนะ อ่ะหันไปดูนะ
หันเกาะกลางหน่อยครับ
ช่วยถ่ายให้ จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ เพราะว่าจะได้ เกาะกลางที่เอาต้นกล้วยไม้มาทำนะสวยเลย ฝั่งนี้นะโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนเนี่ย มาไหว้พระเหรอ โอ้สวัสดีครับไหว้พระแม่เหรอ โอ้มาไหว้บ่อยไหมฮะ โอ้ดีครับ สาธุนะ โอเคครับวันนี้มีหลายหน่วยงานไหมเนี่ยท่านปลัด
วันนี้หน่วยงานในเส้นทางตั้งแต่ศาลฎีกาค่ะ
อ๋อ
ทางอัยการ
ศาลหลักเมือง
แล้วก็ศาลหลักเมืองเนี่ยทหารผ่านศึกนะคะจะมาร่วมด้วย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ถัดไปทางนรด.ส่งทีมมา
รอคืออะไร
รักษาดินแดนค่ะ
รักษาดินแดนครับ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็
สวัสดีครับหน่วยงานในพื้นที่นะ
มี ผู้แทนของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม
อ๋อ ครับ
ก็จะมาช่วยกันกระจายในพื้นที่ค่ะเพื่อ
อ๋อนี่ก็ท่านแม่ธรณีบีบมวยผมนะแล้วเรา อันนี้เปลี่ยนองค์ไม่ใช่ดำแล้วนี่เป็น
มีการบูรณะค่ะมีการบูรณะของกรมศิลป์
สวยขึ้นนะครับ อันนี้คือแต่ก่อนเป็นประปาที่ให้น้ำประชาชนนะ เป็นน้ำ เหมือนกับสมัยที่สร้างนะ พร้อมยังพวกเรา กองทัพรถน้ำ เอาน้ำมาจากไหนเนี่ยบอมบัดเหรอ ที่ไหนอ่ะ
รัตนโกสินทร์ครับ
รัตนโกสินทร์ตรงนี้เองอ๋อโอเคครับแล้วก็น้ำที่บำบัดแล้วมาทำโอ้ สวยงามดีนะครับเรา ก็ดูแต่ตามืออย่าต้องนะครับอย่าไปเด็ดดอกไม้นะมาก็จะได้ นะ โอ้สวยงามดีนี่ สวัสดีทุกคนไปเลยเนี่ย
ครับผม
โอ้โหครับ เป็นไงพวกเราพร้อมนะ ดีครับ สวัสดีจ้า โอ้สวยงามครับ เราก็มาดูรอบแล้วตอนนี้เขาก็เพิ่มอีกนิดนึงต่อมา ก็ พวกเราก็มาเที่ยวกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะใครอยู่ต่างจังหวัดก็เข้ามากรุงเทพได้ ยินดีต้อนรับทุกคนนะ ไปไหนลุง ครับ โอเคเดี๋ยวก็จะเตรียมที่หน้าศาลฎีกานะ ฝั่งนู้นก็สวยงามอะดอกกล้วยไม้เพราะอากาศดีวันนี้ พร้อมยังพี่กวาด สวัสดีเทศกิจพระนครใช่ไหม เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ถุงมืออะไรใหญ่ยาวเลย
เอาไว้ใส่สมัครไป
บรรจุยังนี่
บรรจุนานแล้วครับ
จะปลดยัง
2 ปีครับ
อ๋อไว้นะผงซักฟอกใช่ใช่ใช่อีก2 ปีเกษียณเหรอขอบคุณนะครับพี่โอเค แล้วก็มีทีมงานมาร่วม โอ้อากาศดีมากวันนี้ ไม่ได้วิ่งเพราะว่าเมื่อเช้าเรามีเมื่อคืนเรามีงาน โอเปร่าเฉลิมพระเกียรติ เจ้าอยู่หัวเสร็จเกือบเที่ยงคืนนะเมื่อคืนถึงบ้านก็เลย โอ้วันนี้เด็ดไม่ค่อยดีไงตรงนี้ เอ๊ะเรามีคนเดินมาข้างหน้ากลุ่มหนึ่งไม่รู้เป็นใครเดี๋ยวลองดูดิ ไม่รู้จะมาร่วมงานกับเราหรือเปล่า ลองไปถามที่ใครมา กลุ่มมาเริ่มเลย สวัสดีครับ มาจากไหนกันเนี่ย
ท่านผู้ว่าครับ
มาจากไหนนะหน่วยไหน
ของศาลฎีกาครับ
สวัสดิการครับ ครับ
ผมเป็นรองเลขาธิการศาลฎีกา
อ๋อท่านรองขอบพระคุณครับท่านรอง
ที่เจอท่านผู้ว่าตอนดูดโคลน
อ๋อครับยินดีครับที่ถ่ายไลฟ์สดอยู่นะ เชิญเลยครับขอบคุณครับวันนี้มาช่วยกันหลายหน่วยงานครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ โอ้สวยงามเดี๋ยวเรามาเดินอีกทีตอนล้างกันนะ โอเคครับก็ช่วยกันดูแลนะ เราก็ชวนเพื่อนๆเราแถวนี้มาร่วมกัน ตามหลักง่ายๆนะหน้าบ้านหน้ามอง บ้านใครก็ช่วยกันดูแลตอนนี้เรามีการเอาต้นกล้วยไม้ไปอยู่หลายจุดในกรุงเทพ ถ้าอยู่หน้าบ้านใครก็ออกมาช่วยรดน้ำต้นไม้หน่อยแล้วกันนะ คนละต้นสองต้นไม่งั้นพี่กว่าต้องยกกระบะน้ำไปทุกเช้าก็ ไกลมันถ้าเกิดทุกคนช่วยกันดูแลหน้าบ้านตัวเองนิดๆหน่อยๆนะคนละ5 เมตร10 เมตรก็สวยทั้งกรุงเทพได้ ก็พร้อมแล้วพวกเรา อากาศดีครับ เมื่อวานตอนเย็นเราก็ไปปั่น จักรยาน spinning bike ที่เป็นจักรกิตินะเดี๋ยวต้องดูโปรแกรมอีกทีนึง โอเคสวัสดีเทศกิจ อาทิตย์นี้ก็จะมี พระพิธีหลายงานนะครับ วันนี้สวนก็สวยเลยนะหน้าศาลฎีกา คนมาเยอะก็ต้องดูเรื่องห้องน้ำห้องท่าก็คงมีห้องน้ำมาเสริมตลอดนะช่วงนี้เพื่อ ให้คนที่มาร่วมพระราชพิธี ล้างแล้ว แปรงน่าจะขัดมันก่อนนะ อ๋อขอบคุณนะจ๊ะอ๋อรอบนี้นะอ๋อเจอบ่อยดิ โอเค ขอบคุณนะครับ เออ โอ้มากันเยอะแล้วครับอ้าวเธอช่วยถ่ายถ่ายรูปไปคุยกับท่านประหลัดก็ได้ อ่ะ
มา
อ๋อโอ้ฟ้าสวยนะ
ค่ะ
เดินถ่ายไปคนมาร่วมงานบอกเขาด้วยว่าถ่ายอยู่นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day นะคะอยู่ที่ บริเวณถนนราชดำเนินในนะคะ ตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ ขออภัยนะคะสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะคะ
มีทั้งศาลฎีกาประธาน
ขออนุญาตเรียนเชิญทางนี้เลยครับขออนุญาตเรียนเชิญทางนี้เลยครับทางซ้ายมือท่านครับมาทางนี้เลยครับ
องนี่ตรงนี้เว้นไว้ให้แล้ว
ขออภัยนะคะสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ด้านนี้ สวัสดีนะครับทุกคน
เชิญทางนี้ครับเชิญนี้กำลังผม
มาไงขับรถมาทำงานเปล่า มีที่จอดไหม อ๋อสวัสดิการที่จอดเยอะเหรอ
อยู่สำนักงานอัยการครับ อยู่อาคารหลักเมืองข้างๆศาลฎีกา ข้างในอาคาร
อ๋อมีนะ
ครับ
อ่า ได้ครับนั้นเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะก็ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวมีเราจะแจ้งพออีกทีนะครับก็ช่วยกันนะครับพวกเรา ดูแลบ้านให้สวยงามอ่ะเหลือเวลาท่านประหลัดก่อน วันนี้มาร่วมงานกันหลายคนก็ขอบคุณท่านประหลัดที่เข้มแข็งมากท่านผอ.เขตพระนคร เต็มที่นะครับพวกเรานะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไป
เชิญ ชวนมาร่วมกันรับเสด็จในวันที่ 28 ก็ในวันสำคัญของปวงชนชาวไทยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญประชาชนชาวไทยนะคะมาร่วมกันรับเสด็จและ
โอเคครับอ่ะเชิญชวนหน่อยกี่โมง ครับ ได้ครับ
ราชดำเนินนอกกลางในนะคะ
โอเคครับ
อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
ขอบคุณนะครับพวกเราโอเค